สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เฮามาตกปลาอยู่คลองจ้ะ บรรยากาศอากาศดีดีมื้อนี้เบิ่ง ฟ้าก็เป็นสีฟ้าเลย แบบสวยงามอย่างฮ้อนเลยพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้แฟนยายโดนัทก็กำลังตกปลาอยู่เนาะจ้ะ ตกปลาอยู่คลองหลังบ้านจ้ะ ถ้าตกอยู่คลองนี่สิมีแต่ปลาแซลมอนเด้อจ้ะพี่น้อง มารอลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่า สิเป็นจั่งใดมื้อนี้สิมานบ่ ตกอยู่ทะเลนี่บ่ได้ซื้อบัตรจ้ะบ่ได้เสียเงินแต่ว่าถ้าตกอยู่คลองนี่ได้ซื้อบัตร ซื้อบัตรตก บรรยากาศรอบๆคลองก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ รถเฮาก็จอดไว้ ข้างๆ ทาง ไปลุ้นซอยกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันปลาแซลมอนสิมักน้ำตกแบบนี้เนาะจ้ะแบบน้ำไหลแบบเนี้ย สิขึ้นมาจากทะเลมันก็สิขึ้นมา น้ำคลองน้ำขึ้นมานี่ เมื่อกี้เห็นกระโดดสองเที่ยเหรอกระโดดสองโตแล้วบ่ กดคลิปบ่ทันพี่น้อง ถ่ายคลิปบ่ทัน ข้างๆคลองสองข้างนี่ก็สิเป็นถนนเด้อจ้ะคลองก็สิอยู่กลาง ได้ยินเสียงรถแล่นไปแล่นมาจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ ไงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ ลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้อง น้ำไหลเป็นตาเล่นดีค่ะ แต่ว่าน้ำเย็นแฮงพี่น้อง ลงบ่ได้จ้ะ ถ้าลงก็ต้องใส่ชุดแบบกันหนาวกันน้ำไป จั่งลงได้ พวกชุดเขาเจ้าตกปลาเขาเจ้าสิมีชุดใส่เนาะจ้ะ แบบใส่เข้าไปแล้วแบบ บ่รู้สึก ว่าเย็นว่าหนาว ในชุดน่ะสิเป็น ความร้อนอยู่ในชุดเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำบ่เข้า ร่างกายเราก็สิบ่เปียกน้ำเนาะจ้ะ แต่ถ้าเราสิลงไปเล่นนี่เล่นบ่ไหวเล่นบ่ได้จ้ะพี่น้อง เล่นละเล่นได้แต่ว่ามันหนาวมันเย็นแฮง เย็นจัดเลยแหละ เป็นน้ำไหลลงมาจากภูเขาเนาะจ้ะ โอ้รถคันนั้นเพิ่นเขาเจ้าก็ไปตกปลาคือกันจ้ะตกเป็นจุด ซื้อบัตรเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะจ้ะผู้ใดซื้อหม้องใดก็ไปตกหม้องหั้น สำหรับบัตรหนึ่งก็สิมีสิทธิ์อยู่ถ้าเริ่มตกไอ้ ตี 2จั่งซี้ สมมุติว่าเริ่มตกตี 2จั่งซี้ก็สิ ตกฮอดบ่าย 2ถ้าซื้อบัตรบ่าย 2ก็สิมีสิทธิ์ตกฮอดตี 2จั่งซี้พี่น้อง แต่ละจุดนะ สิมีสองกะ แล้วแฟนยายโดนัทเพิ่นซื้อไว้ ตั้งแต่ตี 2มื้อคืนเนาะจ้ะก็ตก ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็มาตกกัน ฮอดบ่าย 2ก็หมดกำหนดแล้วก็จ้ะ ได้บ่ได้ก็ต้องเซาจ้ะพี่น้อง หมายถึงว่าได้บ่ได้ก็เซาต้องเซาตกนะฮอดเวลา ตอนนี้ก็ตกบ่ทันโดนหรอกจ้ะ เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย ลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้อง ในระหว่างลุ้นเราก็ชมวิวไปนำ ความสวยงามของภูเขาพี่น้อง คลองก็สิยาวขึ้นไปพู้นจนฮอดบนเขาพู้นล่ะจ้ะ ว่าปลาแซลมอนเพิ่นสามารถขึ้นไปสูงๆได้เลยจ้ะ เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นนั่นเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นไปนำคลองจั่งซี้ให้ปลาขึ้นไปได้ คันบ่สูงแบบเนี้ยจ้ะ ตามที่เห็นในภาพเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลาเพิ่นก็สิกระโดดขึ้นได้เนาะจ้ะ มันก็สิขึ้นไปวางไข่พู้นจนสุดคลองฮะ ได้ยินเสียงบ่หันเสียงปลากระโดดพี่น้อง โอ้ย ตั้งกล้องไว้ทางหนึ่งปลากระโดดอยู่ทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่เห็นอีกแล้ว บ่เห็นปลากระโดดอีกแล้วได้ยินแต่เสียงตับโลด งั้นสิพา FC ลงไปเบิ่งไกลๆน้ำเนาะจ้ะ เนี่ยถ้าได้ปลาเขาเจ้าก็สิเอาเน็ตแบบเนี้ยตักจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ วิวคลองน้ำประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันจ้ะ เห็นกระโดดสามเทื่อเหรอ ตั้งกล้องบ่ทันจักเทื่อ จ้าจังใดก็ไปลุ้นนำกันอีกคลิปต่อไปเนาะจ้ะ คลิปแรกนี่คือสิบ่คือล่ะพี่น้อง เห็นแต่กระโดดแต่ว่ากระทายบ่ทันตอนกระโดดเนาะจ้ะเนาะ ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า